สวัสดีจ้า พามาชมผักกวางตุ้งนะคะ มีทั้งกวางตุ้งดอกแล้วก็กวางตุ้งยอด อันนี้ก็จะมีทั้งแมลง ทั้งหนอนคอยกินเขาอยู่นะคะ ผักปลอดสารพิษเนาะ เป็นธรรมดาที่จะมีแมลง มีทั้งหอย หอยก็มากินเขาตอนที่ต้นเขาเล็กๆ อันนี้พอเขาเริ่มโตก็จะมีพวกแมลง แล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆ ต้องคอยดูเขาอยู่ เขียวงามมาก ต้นเขาก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะ มันคือ คือที่ผ่านมาฝนตกบ่อย พอตกบ่อยเสร็จน้ำฝนก็จะลงไปในนี้ เนี่ยนะ น้ำฝนเขาก็จะลงไปในนี้ทำให้ปุ๋ยเจือจาง น้ำยังเยอะอยู่นะคะ น้ำเยอะอยู่ ทำให้ปุ๋ยเจือจาง เขาก็เลยอาจจะขาดปุ๋ย เพราะว่ายังไม่ได้เติมปุ๋ยให้เขาอีกรอบหนึ่ง ต้นเขาก็เลยประมาณนี้ ปกติแล้วถ้าเราเติมปุ๋ย เติมปุ๋ยให้เขา เขาก็จะอวบแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะคะ นี่คือเราไม่ได้ไปซีเรียสอะไรตรงนั้น เพราะว่าเราปลูกไว้ทำกับข้าวเองเนาะ เอาไปผัด เอาไป เอ่อ ใส่แกงส้มก็อร่อย ผักกวางตุ้ง เดี๋ยวจะพาไปดูผักสลัดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผักสลัดจะพามาดูแมงลัก ต้นแมงลักที่ปลูกไว้ในกล่องใหญ่มากเลย เนี่ย คือไม่ได้ปลูกลงดินนะคะ ในนี้จะเป็นมีน้ำ น้ำ น้ำ รากเยอะเลย ปลูกไว้แบบนี้ก็สะดวกดี ดูต้นใหญ่มาก แล้วเขาก็จะแตก เนี่ย ก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ อุ้ยหอม เหมือนไปอ่อม ไปใส่อ่อมใส่แกงอร่อยเลย นี่จะมีกวางตุ้งแจม กวางตุ้งแจม ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่ง เนี่ยต้นใหญ่เลย โหระพาก็มีตรงนี้ เนี่ยโหระพา ปลูกไว้ในกองสะดวก คือเราไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวไปดูผักสลัดต่อนะคะ กำลังงามเลย นี่หนอน เจ้าหนอน เจอเต็มเต็มเลยเนี่ย เจ้าหนอน กำลังกินผักเราพอดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปเพื่อนดู ต้องคอยดูเพราะว่าช่วงนี้หนอนจะชอบกินละ ต้องคอยเช็ค ยังไม่ได้ตัดไปกินเลยหนอนมากินก่อนเราแล้วนะคะ แดดร้อนเมื่อกี้ผักเขาก็เลยยัง ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่อยู่ เนี่ยยังสลบสลบอยู่เลย แดดร้อน ผักเคลใบหยิกเนี่ยหนอนชอบมากเลย ไม่รู้เป็นไง หนอนจะชอบกิน คนปลูกยังไม่ทันจะได้กินเลยหนอนกินก่อน เนี่ยต้องคอยเช็คดูนะคะ คอยเช็คดู แดดแรงมากใบเขาก็จะไหม้แบบนี้ มันก็จะเป็น กรีนโอ๊ก ส่วนตัวนี้คือเรดโอ๊กนี่คือจะปล่อยเข้าออกดอกนะคะ เนี่ย จะปล่อยเข้าออกดอก จะเก็บไว้ เอาเมล็ดเขาเนี่ยกำลังออกดอกเลยติดดอกเลย เนี่ยติดดอกเลย นี่ก็จะปล่อยเขาออกดอก ผักเราก็กำลังงาม หนอนกำลังจ้องเลย นี่จะเป็นสลัดแก้วนะคะ นี่เนี่ย นี่จะเป็นสลัดแก้ว เดี๋ยวก็จะเก็บไปทำสลัดทำเมี่ยงกินแล้วนะคะ ส่วนผักเคลใบหยิกเนี่ยจะไปปั่น เพราะว่าได้เพาะเผื่อไว้แล้ว คลิปนี้ก็พามาชมสวนนะคะ สวนข้างบ้านเล็กๆ พื้นที่ไม่มากเราก็สามารถปลูกผักไว้กินเองได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า